一二三
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะ นับเลขถึง10ให้ฟัง เลขหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง
หนึ่ง
เลขสองมีค่าเท่ากับหนึ่งสอง เลขสามมีค่าเท่ากับสามสี่ หนึ่งต่อหนึ่งสองสามถูกไหมครับ
ถูกครับ
ค่ะ เลขห้ามีค่าเท่ากับ
เฮ้ย สี่สี่
เลขสี่
อืม
มีค่าเท่ากับ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เลขห้า เลขห้ามีค่าเท่ากับห้า มานับคู่กัน หนึ่งต่อเอ้ยเอาใหม่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับครับ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เลขหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งมานับคู่กัน หนึ่ง ถูกไหมครับ
ถูก พอพร้อมไปเลขห้าแล้วนี่เลขห้า เลขห้า มา
เลข สองมีค่าเท่ากับ
เลขห้า
เลขสอง
อ่าอ่า
เลขหนึ่ง เอาใหม่ใหม่
อ่าอ่า
เลขหนึ่งมีค่ากับหนึ่งมาห้องกันหนึ่งถูกไหมครับ
ถู
ถูก
ก
ไม่งั้นผมจะไม่ ได้รับรางวัล เลขสองมีค่าเท่ากับ สอง เรามานับไปเข้ากัน หนึ่ง หนึ่ง สองถูกไหมครับ เลขห้า มีค่าเท่ากับห้า มานับลูกอม ด้วยกัน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมครับ เลขสี่เลขสี่ไปแล้วเลขห้า เลขอะไรนะเลขอะไรนะ เลขอะไร เลขอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็
หก เลขหกเข้ากับ หก มานับเท่าลงพร้อมกันมานับเท่าลงเป็นพร้อมกัน มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
นับเลขหกก่อน
หกเข้ากับหก มานับเป็นช่องลมพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกไหมครับ
ถ
ถูกู
กครับ
เลขอะไรอีก เลขอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เลขเจ็ด
อ่า
เลขเจ็ด เลขเจ็ดมีค่าคือกับเจ็ด มานับรถเบลพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถูกไหมครับ
ถูกครับ เลขอะไรต่อ เจ็ดแล้วอะไร
และเลขอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด
อ่า
เลขแปดเข้ากับแปด
แปด
มานับบ้านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกไหมครับ
ถูกครับ
มารับด้วยตาพร้อมกัน
เฮ้ย แปดแล้วอะไร
เลขเจ็ด
หนึ่งสองสามหนึ่ง แล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็
สอง สี่และห้า
สี่แล้วก็ห้าแล้วก็
หก
หกแล้วก็
เจ็ด
เจ็ดไฮโย
แปด
แปดไฮโย
เก้า
yes sir เก้า
เลขเก้า นับ นับนับ นับนับไม้ที่ลงพร้อมกัน
อ๋อนับไม้ตียุงพร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ 5 5 5 6 6 6 7 7 7 8ถูกไหมครับ ผิด
ผิดเพราะอะไร
แสดงว่าคุณครูนับผิด
<laughs> เมื่อกี้เลขอะไร
เลขไม่ใช่เลขอะไรจะไม่รู้
เลขเก้า
เลขเก้า
นับไม้อะไร
ฮะ
นับไม้อะไร
น้ำไม้ตียุง
เอาใหม่เอาใหม่
กา
ไป
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
เลขเก้า
เลขเก้า
อืม
มันนับ ไม่เอาไม้ตียุงไหม
ไม่เอาไม้ที่ยุงเหรอ
ไม่เอาไม้ตียุง
อืม
เลขหกไม่เข้าครับหก
ไม่ใช่เลขเก้าเลขเก้า
เลขเก้าเลขเก้าเท่ากับเก้า
อ่า
มานับกากาพร้อมกัน
นับสมมตินะ
นับกากา
กากา กับกาเป็ดเหรอ
กากา
อ๋อกาก้าครับครับอืม
มาแล้วกากาพร้อมกันหนึ่
หนึ่ง
ง สอง สาม สี่ถูกไหมครับ
ยังห้า
แสดงว่าผิด
อืม แสดงว่าผิดนับต่อ ห้า
ห้า หก เจ็ด
แล้วก็อะไรต่อ
ถูกไหมครับ
ยังไม่ครบเก้า เจ็ดแล้วอะไร
เจ็ด
เจ็ดแล้วก็
แปด
หนึ่งสองแปด
เก้า
เก้า
สิบ
เก้าเก้าถูกไหม
ไม่ถูก เกา
อืม้ ต่อไปสุดท้ายละเลขอะไร
เลขสิบ
เลข สุดท้ายเลขอะไร
เลขสิบ
อ่า
เลขสิบเท่ากับสิบ
อืม
ห้า อัน สิบ มานับป๋าพร้อมกันหนึ่
หนึ่ง
ง สอง สามสี
สี่
่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เย้ จบแล้ว ดีใจไหม
ดีใจ
เก่งมากเลย
มีอีกหน้าหนึ่ง
มีอีกหน้าหนึ่งตอนนี้บายบายก่อน
บ๊ายบา
ใช่
ย ใจเจียนจบไปแล้ว งานจบไปแล้วทำ วันนี้ทำเลข1กับเลข2เลข วันนี้ นับกันบ้านเลข10ถึง นับกันบ้านวัน นี้คุณครูจะวาดอะไรให้ดู
บายบายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบาย